แก๊งกะเพราหมู
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่แก๊งกะเพราหมูนะฮะก็จะมีเรามากันสองคนนะครับผมก็วันนี้จะมาหาตีน้อยนะฮะต้นน้ำนะฮะ
ไหนตีน้อย ใช่เหรอนี้เราก็มากันแค่2คนนะครับ ก็ ไม่ได้มาตามไอดอลแต่ว่ามากินเนาะก็วันนี้ก็ตั้งชื่อคลิปว่า วันว่างๆของกะเพราหมูก็แบบนี้แหละ
ว่างมากครับผม
วันนี้เราอยู่ที่ห้างไหนครับ
ห้างเดอะเซนครับผม
นี่เดอะเซนนะครับ ซึ่งเราจะพามากิน ร้านชื่อว่า
คอปเปอร์
ใช่ครับคอปเปอร์
คอปเปอร์บุฟเฟ่ครับผม
ซึ่งคิวยาวมาก ยาวจริง
ยาวมากหิวด้วย
เออไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา
ใช่ครับถูกแล้ว
เวลา
เวลา
นั่นแหละไป
ไปเลย Let's go
เรา ไปกินกันเถอะครับ
ไปเลย
ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านแล้วนะครับ ก็
Yes
อันนี้คือบรรยากาศในร้านนะฮะ
ครับดูได้เลยครับ
ครับแล้วจริงๆเราจะถ่ายตรงทำอาหารก็ได้แต่พอดีติดคนก็เลยแบบเป็นห่วงเรื่อง PDPA ก็เลยมาถ่ายตรงนี้กันเราก็เข้าให้ฟังหน่อยครับว่าวิธีการสั่งอาหารเป็นยังไงบ้าง ของที่ส
ก็มันจะมีจุดสั่งอาหารตรงนี้ครับหลายจุดในร้านนี้เลยครับก็แค่เดินไปบอกว่าจะเอาอะไรแล้วก็บอกหมายเลขโต๊ะ
ั่งยังไง
ก็เขาจะมาส่งมาเสิร์ฟให้ได้เลย
ก็เดี๋ยวไปสั่งอาหารกันดีกว่าครับว่าดูว่ามันมีเมนูอะไรบ้างครับ
Let's go
ไปครับ
และแล้วอาหารที่พวกเราสั่งก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นพวกปลา ทูน่าปลาแซลมอนครัวซองที่เป็นชื่อดังของที่นี่นะครับแล้วก็
นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร
อันนี้ครัวซองกับเห็ดทัฟเฟิลครับผมซุปเห็ดทัฟเฟิล
ใช่คือทัฟเฟิลใช่
ใช่อันนี้ก็เป็นเกาเหลาเนื้อวากิวนะฮะ
เนื้อวากิวด้วย
ใช่แล้วก็
รู้ไหมเออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> แล้วก็เนื้อแกะครับผมที่แลกคูปองมาครับผม
นี่คือเนื้อแกะนะฮะ
ใช่ครับประมาณนี้ครับผม
ของผมมีนี่มีหอยนางรมตอนนี้ ใช่แล้วก็เดี๋ยวกำลังตามมาอันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อวากิวเหมือนกัน สำหรับคนที่ไม่ได้มาก็เสียใจด้วยนะฮะโอ้วันนี้น่าจะหิวทั้งวันเลยวันนี้
โอ้ นี่เป็นแบบ medium rare นะฮะ
มีเดียมเลยเหรออ๋อใช่มีเดียมเลยแต่เราสั่งมีเดียมนะ
ใช่ ใช่ อันนี้ครับผม
งอก
โคตรดีครับผม
เราลองเลยฮะเกาเหลาเหรอ
ใช่เกาเหลาเนื้อวากิวครับผม
ก็คือไม่มีเส้นใช่ไหม
ไม่เอาเส้นครับผม
อ๋อจะกินแต่เนื้อ
เดี๋ยวอิ่มไว
อ๋อ
อ่ะต่อไปเป็นเกาเหลานะฮะ
เออ อืมอืม
โคตรดี
มาครบ2จานแล้วกลับบ้านได้
อ่ะ
นี่นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อวากิวนะฮะนี่อันนี้ นี่เนื้อวากิวเน้นๆนะฮะแล้วอ่ะนี่ก่อน ผมลองกินในนี้ดูเมื่อกี้ยังไม่ได้กิน
อื้อหือ
มันเป็นเนื้อที่เคี้ยวง่ายมากเลยอ่ะคุณ
<laughs> ไม่เถียงไม่เถียงครับผม
จริง นี่แบบ ไม่ต้องเคี้ยวอ่ะแบบกัดกัดปั๊บคือลงท้องเลย แค่นี้แหละเดี๋ยวเราถ่ายนี่กันต่อ
ต่อไปเป็น
หอยนางรมฮะ ซึ่งหอยนางรมอันนี้ เป็นหอยนางรมจากสุราษฎร์ ไม่รู้เดาอย่างนั้นแหละ
สุราษฎร์ก็มา
แต่จริงๆชิ้นใหญ่มากเคยไปกินร้านอื่นแล้วก็แบบว่าชิ้นมันเล็กนะมันไม่ได้ใหญ่เท่านี้นะ เคยไปกินอย่างร้านอื่นๆ ผมขอหาช้อนก่อนอ่ะซ่อมก็ได้มา ขออนุญาตใช้มือนะฮะ ปึ๊บ นี่ เห็นไหมเห็นปะ ใหญ่มากนะฮะหอยใหญ่ครับ
โอ้
ไม่คาวเลยอ่ะ
โห
ดี ดีมากเลย อันนี้เป็น grilled cheese ก็คือการเอาเส้นสปาเกตตี้มาปั่นในถังชีส
โอ้
อันนี้ก็คือแบบเขาทำมาให้พอดีสำหรับเป็นการกินบุฟเฟ่ต์นะฮะ
ครับ
กินกันตรงนี้แหละ
โอ้ยชิ้นแน่น
ดูชีสดูชีส ต้องบอกว่าเราเคยไปกินร้านอื่นกันมาแล้วก่อนที่จะมากิน COPPER รู้ว่ามันต่างกันเยอะไหมฮะลองดูนะ มันมีความ creamy นิดๆมีชีสมันไม่ได้เลี่ยนเพราะมันมีความเปรี้ยวนิดนึง บอกเลยว่า ใครที่ไม่ชอบเลี่ยน กินได้
ๆชิ้นไม่มีกลิ่นใช่ไหม
ไม่มีเลย
โอ้เยี่ยม ซูชิเนื้อวากิวครับผม
นี่โอ้เนื้อใหญ่มากนะครับใหญ่กว่ามือผมอีกอะ
อยากให้ดูข้าวนะครับว่ามัน นิดเดียวจริงนะฮะเน้นเนื้อล้วนๆนะฮะบอกเลย
ข้าวนี้มีไว้กินมิกใช่ไหม
ดูนะฮะนี่นะ ครับนะฮะขอรูปรีบเรียง
ว้าว อันนี้เนี่ยครับเป็น กะเพรานะครับเราแกงกะเพราทั้งที่เราก็ต้องมากินกะเพรานะครับแต่นี่ใช่กะเพราธรรมดาครับกะเพรา เนื้อวากิว แล้วก็ไข่ออนเซ็นนะฮะ เรามาชิมกันนะฮะรสชาติเป็นไง เครื่องแน่นมาก มีความเป็นแบบ ซอสกะเพรารวมกับข้าวมันต้องกินกับไข่ด้วย
โอ้โหอย่างนัวครับผม
อย่างนัว นัวจริงอันนี้เป็นนะครับเมื่อกี้ยังไม่ได้แนะนำของขึ้นชื่อของร้านนะครับเป็น ครัวซองแล้วก็ซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะครับ ลองใช้มือแล้วใช้มือดีกว่า เป็นไง จิ้มจิ้มจิ้ม ครับ
โอ้ยกรอบน่าดู
มันต้องกินตอนร้อนๆนะถึงจะอร่อย
แบบร้อนๆเลยอร่อยเลย
ดีมาก เป็นเนื้อแกะที่มาที่แกะมันร้องแบะแบะนะฮะ อะไรวะ อืม ตัดไม่เข้าตัดผิดที่ตัดผิดที่
<laughs> นี่คือยังไม่ขาดนะ
เออ
โอ้โหดูสีแล้วสิครับ
ไม่เคยกินเนื้อแกะในชิ้นนี้มาก่อนเอาตรงๆนี่คือการกินครั้งแรกในการลองกินเนื้อแกะ
เปิดประเดิม เป็นไงบ้างฮะ
เป็นเนื้อที่แปลกเลย แต่มันก็ไม่มีเหม็นกลิ่นเหม็นนะ เดี๋ยวซอสมันเข้มข้นแหละมันก็เลย
คือ ถ้าทำไม่ดีมันก็จะมีกลิ่นแต่ว่านี่ทำดี
เชฟตอบไม่คำถามไหมนะครับ
<laughs>
คือ พอมีความเป็นซอสอ่ะมันเลยตัดเลี่ยนได้ดีอยู่
อ๋อ
โอเคครับโอเคอันนี้ อยากกินเนื้อแกะก็ต้องมาลอง
ครับ
เพราะมันไม่คาวมันไม่มีกลิ่นปกติเท่าที่เคยได้ยินมาเหมือนแกะมันจะแรงกลิ่นมันจะแรงๆอยู่
ใช่
นี่แบบ ซอสที่มันเข้มข้นมาก
ช่วยตัดอย่างดีเลย
กลิ่นหายหมดเลย
นี่เขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย
ไอ้ขนมโค
ผมขนมโคโอเค
เดี๋ยวนะครับคุณสกายทำไม คุณสั่งของหวานแล้วอ่ะ
อ๋อตอนนี้วาร์ปมาของหวานแล้วครับผมอิ่มแล้วไม่ไหวแล้ว
เนี่ย
ครับผมนี่เลย
อะไรเอ่ย
วาฟเฟิลครับผม
วาฟเฟิล
แล้วก็เป็นโมจิไส้ไข่แดงเยิ้มนะฮะ เป็นจะเป็นขนมโก แล้วก็อกไก่อกเป็ดครับผม
เป็ดไม่ใช่ของหวานนี่ของผมเอง อกเป็ดซอสส้มนะครับ
น่าทานมากแล้วก็ไอศครีมครับผม
อันนี้อะไรวานิลาเหรอ
วานิลาช็อกโกแลตชาเขียว
อันนี้นะครับไอเนี้ย
อันนี้ลาเต้ครับผมอันนี้
อ๋อลาเต้ผมมองซุปเผ็ด อ่ะกินเลย
ครับผม
ชิมซิ
วิธีกินที่ถูกต้องนะฮะ
ปาบ
ร้านชื่อดัง พูดดี
อันนี้
โอ้ยดูสิครับ
ใช้มือเลยก็ได้มั้ง
โอ้อร่อย
มาครับอกเป็ดซอสส้มนะฮะ ในฐานะที่คน เคยกินข้าวหน้าเป็ดมานาน เกี่ยวไหมไม่เกี่ยว คล้ายๆเป็ดย่างแหละแต่ว่าเป็นเป็ดที่หมัก ซอสมาประมาณนึงแล้วก็ มีความอมเปรี้ยวนิดๆถือว่าไม่แย่มาก
อันนี้ขนมโกใช่ไหมฮะ
ไม่เคยกินเลยอ่ะ นี่คือขนมโบราณโบราณ
ใช่
มีทั้งหมด1โลกถ้วน เพื่อเป็นมะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อนน่ากินมาก
อยากรู้ข้างในมันคืออะไรอ่ะ กลิ่นเทียนหอมลอยมาเลยอ่ะ อืม
โอ้ชอบ ยอดเยี่ยม
ดีเป็นไงบ้างครับวันนี้ อิ่มไหม
โอ้โหสุดท้องแน่นเลยฮะ
<laughs>
มีได้ทั้งของคาวของอาหารญี่ปุ่นของหวานครบเลยครับ
อืม
แต่ที่เด็ดก็คือซุปเห็ด
อ่า คุณอ่ะสั่งแค่ รอบเดียวแต่ผมอ่ะสองรอบ
ใช่พี่เบนลอยสองเลยฮะ
เออ
แต่ว่าอร่อยจริง
อร่อยจริง ครับก็ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม นะครับก็เดี๋ยวรอบหน้ามาดูว่าเราจะพาไปกินอะไรกันอีก
ไว้เจอกันร้านต่อไป
ใช่